เล่าเรื่อง TSW นิดนึงสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยหนูอยากจะรวยอยากจะรอดทำไมต้องทำ TSW หนึ่งเลยในยุคของ
อืม
5G ในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะ การที่คุณจะมีรายได้หลักล้าน ไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไร
อืม
คำว่ารายได้หลักล้านมันไม่ใช่อยู่ในงานประจำอยู่แล้ว มันน้อยคนมากที่จะมีเงินเดือนหลักล้าน การที่คุณจะมีรายได้หลักล้านเนี่ยคุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วเพราะเจ้าของธุรกิจเนี่ยไอ้คำว่ารายได้หลักล้านแบบ net profit กำไรหลักล้านเนี่ยมันอาจจะต้องแบบว่าลงเงินเยอะมาก และก็มีความเสี่ยงสูงมาก ซึ่งไม่รู้ว่ารอดไม่ไปรอดไปรอดหรือเปล่าตอบไม่ได้ สายป่านธุรกิจ connection ต้องมี พูดถึงธุรกิจที่ไม่ได้ลงทุนหลักล้านแล้วรับกำไรหลักล้านเนี่ยแทบไม่มีเลยในยุคนี้นะคะ อย่างคุณลงทุนร้านเสริมสวยกว่าคุณจะได้รายได้หลักล้าน คุณต้องทำผมเท่าไหร่ คุณจะลงทุนเปิดร้านเสื้อผ้า คุณต้องลงทุนเท่าไหร่คุณถึงจะได้กำไรหลักล้านในธุรกิจเสื้อผ้า ทุกตัวลงทุนเยอะมากหมด ไม่พูดถึงพนักงานประจำอยู่แล้วกำไรหลักล้านมันไม่มีอยู่แล้วในงานประจำนะฮะดังนั้นคุณจึงเห็นว่าคนที่ร่ำรวยในยุคปัจจุบันนี้เขาไม่เคยมีใครเป็นลูกน้องคนอื่นนะก็เป็นเจ้านายตัวเองกันทั้งนั้นนะฮะถึงจะประสบความสำเร็จ แต่เราจะเอาเงินทุนมาทำธุรกิจอย่างไร และความเสี่ยงมันสูงมากขนาดไหน ในยุค 5G เป็นยุคของความเสี่ยงมากธุรกิจที่มีหน้าร้านลงทุนเยอะๆ น้ำซึมบ่อทรายประเภทที่ลงไปเนี่ยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย สมมตินะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย อัลลอยใช่ไหม
อ่า
อ่ะเนี่ย
ประตูสแตนเลส
คุณว่าลงทุนเท่าไหร่ กี่ล้าน กี่สิบล้าน สต็อกของอีก รอลูกค้ามา ถูกปะกว่าจะขายสินค้าได้ ลงทุนเป็นสิบสิบล้าน ค่าเช่าที่ล่ะ ติดริมถนนศรีนครินทร์ขนาดนี้ ราคาเท่าไหร่ fixed cost ค่าลูกน้องล่ะ ยังไม่หักเลย หักแล้วเหลือเท่าไหร่ วันนี้ค่ะ กว่าคุณจะได้กำไรหลักล้านในธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้ คุณจะแทบหาไม่ได้เลยคุณพูดอย่างนี้ว่ายากมากนะคะถ้าไม่เจอครูสิตาคุณคือตอนนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ครูสร้างแบรนด์มาค่ะ ครูนำแบรนด์ประสบความสำเร็จนะคะ7 เดือน100 ล้านนะคะแล้วครูสร้างลูกศิษย์ครูมีบ้านมีรถปลดหนี้ปลดสินกันเยอะมากค่ะ แต่มันยังไม่ตอบโจทย์ตัวครูค่ะ เพราะครูอยากให้ทุกคนมีเหมือนครูมี ครูกลั่นกรองประสบการณ์ 3 ปีเข้าปีที่ 4 ค่ะ มาทำเป็น TSW นะคะ เพื่อช่วยเหลือทุกคนให้ได้เจออาชีพดีๆ จริง ๆ คืออาชีพของครูนะคะ TSW คืออาชีพที่สร้างให้คนลุกขึ้นมาร่ำรวยจริง ๆ พอร่ำรวยเสร็จต้องคืนสู่สังคมละมึงต้องออกมาช่วยครูช่วยคนละ ไม่ใช่ว่ามึงรวยแล้วมึงก็รวยนอนแคะดือดมของมึงอย่างเดียวนะคะอันนี้เห็นแก่ตัวเราจะไม่สร้างคนกลุ่มนั้น แต่เราจะสร้างสัมมาอาชีพที่ทำให้คุณร่ำรวยจริงนะคะและไม่มีความเสี่ยง ถ้าเทียบกับความเสี่ยงอื่น ก็เท่ากับความเสี่ยงเรา 0.0001% ถ้าเทียบกับความเสี่ยงของธุรกิจอื่นนะคะซึ่งของเราลงทุนต่ำมากเมื่อเทียบกับการที่คุณจะได้กำไรหลักล้าน และกำไรหลักล้านของเรา ถ้าเกิดคุณมองว่าเฮ้ยกูเอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นดีกว่า คุณซื้อหุ้นเพื่อให้ได้กำไรหลักล้าน คุณต้องจ่ายเงินซื้อหุ้นกี่บาท คุณไม่สามารถควบคุมได้ว่าหุ้นแม่งจะราคาขึ้นหรือราคาลงเว้ย คุณแม่งโคตรเสี่ยงเลยคุณต้องไปลุ้นเอาอะว่าไอ้กูลงไป10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านเนี่ยจะได้เงินกลับมาไหมเงินกูเนี่ยแล้วกูจะได้กำไรจริงหรือเปล่าแต่ TSW ค่ะกำไรขึ้นอยู่กับการลงมือทำผลตอบแทนขึ้นอยู่กับการลงมือทำมีความเสี่ยงข้อเดียวค่ะที่คุณจะล้มเหลวคือมึงไม่ทำถ้าคุณทำมันเห็นผลอยู่แล้ว1คนคุณรับกำไรทันทีเลยสินค้าคุณได้ค่ะลงหุ้นคุณได้แต่ตัวเลขในพอร์ต ถูกไหมแต่คุณไม่ได้เงินออกมาคุณถอนเงินออกมาไม่ได้ หรือคุณซื้อบัญชีเงินฝากคุณต้องใช้เวลา5 ปี10 ปีกว่าคุณจะได้หลักล้านแต่คุณต้องฝากเท่าไหร่อะคุณถึงจะได้กำไรหลักล้านนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถนำเงินนั้นออกมาใช้ได้เลยแต่ TSW ค่ะลงทุนโคตรของโคตรของโคตรของโคตรถูกค่ะไม่มีธุรกิจไหนในโลกใบนี้นะคะที่ลงทุนแค่นี้และผลลัพธ์คาตามากที่สำคัญคือไม่สอนทางอ้อมครับผมสอนทางลัดครับครูสิตาทำอย่างไรมี100 ล้านได้ TSW 1 เดือน50 ล้านนั่นคือยอดธุรกิจของเราเราทำได้อย่างไรเราสอนหมดค่ะ Millionaire Academy 1 Millionaire Academy 2 คอร์สผู้นำหลักล้าน คอร์สขับเศรษฐีแค่4ทางลัดนี้ก็โคตรรวยแล้วนะคะแต่ถ้าคิดเยอะอยากหาเหตุผลไปทำที่ชอบที่ชอบได้เลยเชิญเอาเงินไปลงผ่านเล่นตามสบายนะแต่นี่คือทางลัดนี่คือทางรอดนะลงทุน 85,000 ได้สินค้า 130,000 คุณปิดประตูการขาดทุนแล้วคุณไม่ได้ลงแค่เงินแต่คุณได้สินค้า2ค่ะคุณได้ลงทุนให้เรียนบทเรียนพิเศษที่เขาทำได้ยังไงวะอย่ามัวแต่สงสัยอย่ามัวแต่งงหยุดยศถาบรรดาศักดิ์ของคุณและตั้งใจเรียนค่ะถ้าคุณยังทำแบบครูไม่ได้ครูเสกยอดได้อย่างไร50 ล้านในเดือนแรกคุณต้องแหกตาสามัคคีดูแหกหูฟังค่ะตั้งใจทำนะคะเพราะสิ่งที่ครูสอนมันคือทางลัดค่ะอย่ามีข้อแม้ข้อแต่อย่ามีข้ออ้างค่ะประเภทจนแล้วอ้างอย่ามาพูดค่ะเพราะครูเองก็จนมาก่อนอย่าบอกว่า 85,000 มันเยอะค่ะถ้ามึงอยากรวยจริงๆ 85,000 มึงก็หาได้ ถ้ามึงรู้ว่าธุรกิจนี้จะทำให้มึงร่ำรวยจริงๆบอกครูหน่อยจะมีเงินล้านได้ยังไงมึงตอบตัวเองไม่ได้ มึงแย่แล้วนะวิกฤตของชีวิตมึงมึงเดินทางมาถึงครึ่งชีวิตละมึงยังไม่รู้ว่ามึงจะหาเงินล้านมาจากไหน ลำบากแล้ว 85,000 ของเราคุณได้สินค้า 130,000 คุณจะขายหรือไม่ขายก็ได้ค่ะสินค้ารับกำไร 10 ถึง 40% กำไรไปแล้ว 2กำไรจากการบริหารธุรกิจค่ะวันนี้ เนี่ยสมมติคุณเปิดร้านขายอาหารสัตว์คุณก็ต้องเปิดร้านถ้าคุณอยากได้ลูกค้าคุณต้องทำไงคุณก็ไปเปิดร้านในทำเลดีนั่นคุณจ่ายค่าทำเลเท่าไหร่คุณก็ต้องหาลูกค้าอยู่ดีจริงป่ะไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรคุณจะเป็น เปิดเป็นเจ้าของปั๊มคุณจะเป็นเจ้าของร้านขายผลไม้คุณก็ต้องหาลูกค้าอยู่ดี วันนี้หนึ่งลูกค้าของคุณทำผลตอบแทนให้คุณได้เท่าไหร่และ ของเราอะค่ะเมื่อคุณหาลูกค้าได้คุณแนะนำธุรกิจกับคนได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนคนนั้นจะกลายเป็นสินทรัพย์ของคุณตลอดชาติเลย ไม่ว่าเขาจะสร้างยอดธุรกิจเท่าไหร่คุณได้แบ่งผลกำไรด้วยแบบนี้ชอบเปล่าหรือว่ามันเยอะไปเยอะไปไม่ต้องเอา อยากได้ครั้งเดียวเหมือนขายของข้างทางแล้วมีลูกค้ามาซื้อเอาแต่คนจรแต่ไม่เอาคนหลักแล้วแต่นะ ไม่ว่ากัน กำไรค่าบริหารองค์กรเยอะมากค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณแนะนำขยายธุรกิจไปแค่50 คน 50-60 คน คุณรับกำไรหลักล้านคำถามคือวันนี้ถ้าคุณเปิดหน้าร้านอยู่ ลูกค้าเดินเข้าร้านคุณกี่คนฮะ เดินเข้า60 คนคุณได้รับรายได้ถึงล้านไหมฮะ ไม่ถึง เพราะอะไรคะ เพราะคุณไม่มีเครื่องมือที่มันทำให้ถึงไง เพราะเครื่องมือที่คุณทำ มันทำยังไงมันก็ไม่ถึงไง แต่ TSW ค่ะ คุณแค่รู้จักคนค่ะ 50-60 คนที่คุณรู้จัก จะเป็นคนไข้คุณ จะเป็นลูกค้าคุณ จะเป็นคนที่รู้จักคุณ จะเป็นญาติของคุณ ใครก็แล้วแต่ค่ะ 50-60 คนค่ะ ที่ตัดสินใจ อยากจะขยายธุรกิจ เครื่องมือนี้มันทรงพลังว่ะ คนทุกคนรู้จักคนเกิน 50-60 คนค่ะ เขาก็รับกำไรหลักล้าน สินค้าแค่นี่ยังไม่ได้ขายเลยนะ แค่แนะนำธุรกิจเฉยๆทำธุรกิจกับตัวจริง ผลลัพธ์คาตาค่ะ ครูไม่ได้ชวนคุณมาเป็นลูกน้องครู แต่ครูชวนคุณมาเป็นเจ้าของร่วมกันค่ะ ภายใต้การลงทุนที่โคตรต่ำค่ะ วันนี้คุณอยากเป็นเจ้าของ แบรนด์สักอันหนึ่งคุณต้องลงทุนขี้ๆนะ500,000 600,000คุณต้องมีเจ้าของแบรนด์ เหนื่อยไหมฮะการเป็นเจ้าของแบรนด์หน้าบ้านหลังบ้านทำแม่งหมดเลย อันนี้คุณมีหน้าที่อย่างเดียวค่ะ ประชาสัมพันธ์ธุรกิจที่เหลือคุณตาทำให้หมด ถ้าไม่ชอบแบบนี้แล้วแต่เลย เป็นธุรกิจเดียวที่ตอบโจทย์ทุกคนค่ะ วันนี้ครูได้คุยกับหลายคนนะฮะผู้นำเครือข่ายเนี่ย เข้ามานะฮะสนใจร่วมงานกับเราเยอะมาก ซึ่งแค่ครูพูดว่าเนี่ย เตรียมทีมไว้50-60 คนขึ้นวงนำหลักล้านเลยเขาฮะ 50-60 คนขึ้นล้านเลยเหรอครูบอกใช่ โอ้ทำไมมันง่ายจังบอกอ่ะก็แค่นั้นแหละ เพราะว่าครูตั้งใจทำออกมาให้มันง่ายไง เพราะตั้งใจช่วยคน ถ้าคุณมองไม่ออกครูก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะเนาะ วันนี้ สิ่งที่มันน่ากลัวของคนคือเจอแล้ว แต่ไม่ทำมันเสียเวลาชีวิตมากเลยนะคะในขณะที่บางคนเขาทำเอาเป็นเอาตาย เพราะเขาทำแล้วก็จบก็เสร็จเนี่ย งานเราเกษียณได้ passive ได้ค่ะ คุณแค่ส่งคนของคุณเข้าระบบค่ะ คุณจะดูแลทุกคนเติบโต คุณมีกำไรรับกำไรคุณจะใช้ชีวิต1 ปีเที่ยว12 ครั้งกับเรา ชอบไหม วิธีพิสูจน์ที่ดีที่สุด ไม่ใช่บอกว่าทำไม่ได้ วิธีพิสูจน์ที่ดีที่สุดคือทำและมึงรอดูว่ามันจะได้จริงหรือไม่จริง ไม่ใช่ไม่ทำแล้วก็บอกว่าทำไม่ได้ อย่างที่บอกค่ะ ว่าถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จนะคะคุณก็แค่ทำมัน
Thử coi
ก็แค่ลุยกับ มัน
Sim mình xóa chỗ.
ก็แค่ใส่ใจกับมัน เดี๋ยวคอยดูนะฮะ
Để gọi thử gọi cho với.
คุณช้า จะมีคนอื่นที่ขึ้นมาประสบความสำเร็จก่อนคุณ คุณรอดูผู้นำหลักล้านของครูสิตานะคะ มาปุ๊บขึ้นล้านเลยนะคะ ง่ายมาก มันมีคนมองเห็นอยู่แล้วค่ะ แต่ ถ้ามันยังไม่ใช่คุณก็แล้วแต่นะคะ
Số mang số mấy đó.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ